นี่มากินอะไรเนี่ยเมียงรยุล จินซา คาลบีอะไรเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
นี่เรากำลังปิ้งย่างกันอยู่นะนี่วันนี้มีได้ไปนี่เป็นไข่ตุ๋นด้วยนะ น่ากินมากเลยอร่อยไหมคะ ดีเลยเหรอ
วันเกิด